กลับมาในช่วงที่สามครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณครับและแพทย์หญิงปิยะมาศ กาญจนหัตถกิจครับ ช่วงนี้ครับคุณหมอครับกลับมาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ไปที่คำถามข้อแรกเลยนะครับคำถามข้อแรกครับจากคุณพลอยจังหวัดชุมพรนะครับคุณพลอยถามว่าคุณหมอคะสำหรับเด็กที่ต้องออกนอกบ้านเราสามารถทาครีมกันแดดให้กับลูกของเราได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ดูอายุนิดนึงค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าเขาอายุค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ
ครับ
มันก็ต้องเลือกด้วยว่าเพราะว่ากันแดดบางตัวเนี่ยก็ระคายเคืองกับผิวได้เหมือนกันนะคะ
ครับ อื ม
พยายามที่จะเลือกตัวที่เขียนว่า ผลิตออกมาเพื่อสำหรับเด็ก
ครับ
นะคะ ในวัยเท่านี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่อนโยนมากๆ
ครับ
สารแพ้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ครับ
พยายามเลือกนิดนึงค่ะ
ครับก็คือเขามีเขามีกันแดดสำหรับเด็กใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่
ครับคุณหมอครับคราวนี้คำถามข้อต่อไปนะครับคำถามต่อไปเขาถามอย่างนี้ครับจากคุณวิมลนะครับนครพนมคุณวิมลถามว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยอายุห้าเดือนกว่าโดนมดกัดแล้วก็เป็นตุ่มบวมแดงเด็กๆโดนบ่อยนะคุณหมอบางทีแบบวางวางลูกไว้อะไรเงี้ยแล้วลูกโดนมดกัดนะครับคราวนี้พอลูกโดนมดกัดแล้วเป็นตุ่มบวมแดงขึ้นมาผ่านไปสักพักเนี่ยนะครับปรากฏว่าแผลตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นแผลถลอก
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าแผลเนี่ยมันหลุดออกไปนิดๆนะครับแล้วก็มีน้ำใสๆซึมออกมาด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ทราบว่าควรจะใส่ยาอะไรดีหรือว่าจะเป็นแบบผงสีเหลืองสำหรับผู้ใหญ่หรือจะใช้อะไรทาให้กับลูกดีคะ
เอ่อ อย่างกรณีนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ตัวน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ อ่า ตัวมด น้ำลายมดอะนะคะเขาอาจจะแพ้เยอะ
ครับ
แล้วก็เขาอาจจะคัน
อืม
คันแล้วไปเผลอเกา
ที่เด็กเกาเอง
อ่า เกาบางทีเด็กเกานะคะเอ่อ
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดแผลเกิดขึ้นพอแผล
ครับ
พอ อ่า ผิวหนังมันเปิดอะค่ะเชื้อโรคก็สามารถตกลงไปได้ก็เกิดเป็นการติดเชื้อขึ้นมาได้
อืม ครับ ครับ
นะคะ เอ่อ พอบริเวณตรงช่วงที่ผิวหนังเปิดเนี่ย
ครับ
เราอาจจะใช้ยากลุ่มที่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ
ครับ
ทาตรงบริเวณนั้นได้
ครับ
นะคะ นะ แล้วก็อาจจะให้น้องเขาทานยาแก้แพ้
อืม
แก้คันสักนิดนึงนะคะ
ครับ
เพื่อจะลดอาการคันอาการบวม
ครับคุณหมอยาแก้แพ้แก้คันเนี่ยมียาแก้แพ้แก้คันสำหรับเด็กด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อ อย่าง อย่างเป็นยาแก้แพ้สำหรับเด็กเนี่ย ความอ่อน อ่อนมากๆเนี่ยมีค่ะสำหรับเด็กทารกก็มี
ครับ ครับแต่ไม่ควรจะเอายาแก้แพ้แก้คันของผู้ใหญ่ให้เด็กทารกทาน
คือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นโดส
อืม
นะคะ โดยทั่วไปแล้วอย่างหมอเด็กเนี่ยเขาจะมีเลยว่าโดสเด็กเล็ก อ่า น้ำหนักเท่านี้
ครับ
อ่า ให้โดสเท่าไหร่
อืม
อ่า ให้ได้แค่ไหนนะคะ
ครับ
นะ เขาจะมี อ่า เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ย กินไม่เท่ากัน
คือน้ำหนักตัวก็ต่างกันแล้วขนาดก็ต่างกันแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับเหมือนกับบางคนเนี่ยผู้ใหญ่เองเนี่ยบอกว่าเอ๊ะปวดหัวทาน ยาแก้ปวดสองเม็ดบางคนบอกเอ๊ะ
อืม
ถ้าอยากหายเร็วทานสามเม็ดได้ไหมอะไรแบบนี้
เอ่อที่จริงแล้วเขามียาอย่างอย่างพาราเนี่ยเขาจะมีโดสนะคะว่าเท่านี้มิลลิกรัมต่อกิโล
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสมมุติว่าเราหนักเอ่อหกสิบกิโล
ครับ
นะคะเอ่อคูณอ่าเขาให้ประมาณสิบห้ามิลลิกรัม
ครับ
ต่อกิโลเนี่ย เอ่อหนักหนักหกสิบกิโล
ครับ
มันถ้าอยู่ใน range ของของเอ่อ สองเม็ดมันคือพันมิลลิกรัมใช่ไหมถ้าอยู่ใน range นั้นนะกินได้แต่ถ้ามากกว่านั้นจะไปกลายเป็น
ครับ อืม
overdose ไป
อืมพอโอเวอร์โดสปั๊บมีปัญหาเกี่ยวกับตับ
นะคะซึ่งก็ ถูกต้องนะคะ
อืมเป็นอย่างนั้นเองนะครับคราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างลูกสาวของคุณวิมลเนี่ยถ้าน้องมีปัญหาแบบนี้เนี่ยถ้าคุณหมอแนะนำควรจะซื้อยามาเองหรือพาไปพบแพทย์ดีครับถ้าเป็นเคสนี้
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าน้องเขาบวมแดงมากแค่ไหน
อืม
นะคะถ้าแพ้มากๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันมัน ความแพ้แต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
บางคนแพ้มากซะจนบางทีมีไข้ก็มี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อดูลักษณะแล้วไม่ไม่ไม่มั่นใจอะนะคะนะเอาไปพบแพทย์ก็ได้
ครับ ครับ
นะคะ
คุณหมอบางคนแพ้มากเพราะน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยคำคำพูดนี้นี่มันมันจริงๆไหมครับ
เออมันเป็นปฏิกิริยาร่างกายซะมากกว่า
อืม
นะคะว่าเอ่อตัวเขาเนี่ยเจอเจอตัวที่เขาแพ้เนี่ยแล้วร่างกายเนี่ยหือโหมลงซะจนต่อต้านในตัวนี้ซะจนออกมาซะชัดเจน
ครับ ครับ อืม
นะคะนะถ้าแพ้อ่าพวกนี้อ่ามันก็จะออกมาว่าหืมแพ้เยอะ
อื
นะคะบางคนเนี่ยแพ้ถึงขนาดหายใจไม่ได้
ม ครับ
นะคะหลอดลมบวมอะไรก็มี
ครับ
นะคะ
ครับเอาละครับคุณวิมลครับก็ต้องดูนะครับว่าจะพาพาน้องถ้าน้องเป็นเยอะพาไปพบแพทย์ดีกว่า
อ่าดูดูขนาดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบอกว่าเอ่อเอ่อตรงตรงถ้าเป็นนิดหน่อยเนี่ยตรงบริเวณตรงตรงที่มันเปิดผิวที่เปิดเนี่ยอาจจะทาเป็นยากลุ่มของฆ่าเชื้อไว้ตรงบริเวณนั้นนะคะ
ครับ ครับ คือปรึกษาเภสัชกรก็ได้
อ่าตรงนั้นก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกันถ้าเป็นไม่ได้มาก
นะ ไม่ได้มากอะไร
ครับแต่ถ้าเป็นมากพาไปหาคุณหมอดีกว่า
ดีกว่าค่ะดีกว่า
ครับคำถามข้อต่อไปครับคุณหมอครับจากคุณจัญญาพรครับคุณจัญญาพรจากกทมถามว่าลูกลูกของผมนะครับอายุสองเดือน
ค่ะ
นะครับเป็นผื่นแดงที่หน้าเยอะมากนะครับแล้วเขาชอบเอามือป้ายหน้าด้วยสงสัยจะคันขอคำแนะนำด้วยครับ
ค่ะ หมอก็สงสัยนะว่าเขาแพ้อะไร
นั่นน่ะสิฮะ
นะคะทีนี้เนี่ยเอ่อเราเราต้องดูหลายอย่างนะคะเด็กๆเนี่ยยิ่งยิ่งเรียกว่าภูมิแพ้ภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ย
ครับ ครับ
เจอค่อนข้างเยอะนะคะบางทีเนี่ย เกิดจากมีอะไรมากระตุ้นเขานั่นแหละมาทำให้เขาเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาได้บางทีแก้มแดงๆแล้วก็เด็กพวกนี้จะคัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็มือป้ายไปป้ายมาบางทีงอแงนะคะบอกไม่ได้ก็จะงอแงนะคะก็ต้องอาจจะเป็นกลุ่มของพวกภูมิแพ้ผิวหนัง
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ต้องสังเกตคือพวกนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตแล้วล่ะ
ครับ
ว่าลูกเราเนี่ยผื่นขึ้นตอนไหน
ครับ
บางคนเนี่ยกินนมแม่เราไม่เป็นแต่พอให้นมขวดนมวัวทีไรเป็นทุกทีผื่นขึ้นแดงๆเรื่อยๆทุกทีเอ๊ะต้องสงสัยแพ้นมวัวหรือเปล่า
ครับ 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 ครับ
นะคะหรือเอ๊ะในบ้านเรามีฝุ่นมีอะไรที่จะไปทำให้น้องเขาแพ้ไหม
ครับ ครับ
ถึงได้มีผื่นขึ้นนะคะเอ่อเด็กพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ครับ ครับ
นะคะพวกนี้จะสัมพันธ์กับโรคภูมิแพ้ที่เขามี
อืม
นะคะโดยโดยส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กันถ้าเขามีโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจเนี่ยบางทีก็จะเป็นผิวหนังด้วยนะคะพวกนี้ประวัติในครอบครัวสำคัญบางทีคุณพ่อคุณแม่เป็นส่วนใหญ่ลูกก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะก็ต้องก็ต้องอย่างที่บอกเอ่อต้องหาตัวแพ้ให้เขา
ครับ
นะใครคือผู้ร้าย
อืม
ก็พยายามจะไปหาให้ได้หาคำตอบให้ได้แล้วจะได้น้องเขาจะไม่เป็น
ครับ หาสาเหตุให้เจอว่าน้องเขาแพ้จากอะไร
ใช่ค่ะบางทีพวก atopic เนี่ยเขาเรียกผื่นภูมิแพ้ผิวหนังในเด็กเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ละวัยเนี่ยเขาก็จะมีเป็นวัยของเขา
ครับ
นะคะวัยเด็กเล็กๆบางทีเป็นอยู่ถึงเท่านี้แล้วก็จะหายไปเองได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะพอโตหน่อยอาแล้วจากเดิมเป็นอยู่ที่แก้มบางทีโตหน่อยขึ้นมาเป็นตามข้อพับ
อืม
พวกนี้ก็จะเหมือนกันคือคันมากแล้วจะเป็นเป็นหายหาย
อืม ครับ ครับ
นะคะก็ต้องหาสาเหตุเหมือนกันว่าอะไรมากระตุ้นให้น้องเขาเป็น
อืม ครับ
นะคะบางทีเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศ
ครับ
น้องอากาศเย็นหรือว่าเป็นช่วง
ครับ
ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฝนตกแดดออกเลยน้องก็จะขึ้นผื่น
ครับ ครับ ครับ
นะคะพวกนี้อาจจะต้องให้น้องเขาทานยาแก้แพ้เอาไว้
ครับ
นะคะเพื่อที่จะไม่ให้โรคเขาเป็นมาก
ครับ
นะคะ
คุณหมอภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ไหมครับ
ก็ต้องดูว่าเขาแพ้อะไรนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าในเด็กนะคะ
ครับ
พอพอเริ่มอายุโตโตขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะหายเองได้
อืม
นะคะนะขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เป็นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ดีกรีมากน้อยแค่ไหนบางคนเป็นแบบอย่างที่บอกผื่นเป็นแค่ข้อพับอะไรเงี้ยนะคะคันมากเป็นเป็นหายหายกินยาก็หายทายาก็ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวพอมีอะไรอากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็ขึ้นอีกแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะรักษาตามอาการไปช่วงนั้นแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะเริ่มดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่บางคนไม่ใช่แค่นั้น
อืม
บางคนเป็นเป็นเป็นเยอะเลยเป็นทั้งตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้น่าสงสารเพราะว่าจะไอ้ครั้นจะใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ที่จะรักษาเขาเยอะๆเนี่ย
ครับ อื มครับ ก็ไม่ได้
มันก็ลำบากเพราะว่ามันจะเจอผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ไปไปไปให้คุณหมอผิวหนังเด็กเขาดูให้ว่าเขาต้องมีการรักษาอะไรที่มากไปกว่านั้นหรือเปล่า
ครับ อืม
นะคะพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเป็นเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังในเด็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็บางทีก็จะค่อยๆหายเองในตอนโตแต่ถามว่าผู้ใหญ่มีไหมมีเหมือนกันนะนะคะก็ต้องหาสาเหตุเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเกิด
ครับ คราวนี้แอบถามเผื่อผู้ใหญ่นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ
สามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเอ่อ มันมันจะไม่ค่อยหายนะคะมีตัวกระตุ้นมาเมื่อไหร่เขาก็เกิด
ครับ อืม
นะคะเช่นบางคนจะเป็นพวก ผื่นตรงช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะผื่นผิวต่อมไขมันอักเสบอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะนอนดึกแล้วขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยนะคะหรือกินเหล้าแล้วขึ้น
ครับ คือตัวกระตุ้นคือนอนดึกตัวกระตุ้นคือกินเหล้า
อ่า อ่า
ถ้าไปเจอแบบนั้นปั๊บ ยังไงก็เป็น
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยง
อืม หลีกเลี่ยงตัวที่จะมากระตุ้นให้มันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะนะคะ
อืม
บางคนก็เป็นเป็นเป็นผื่นสีเงินเงินตามข้อศอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามเล็บอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องว่าเออมันขึ้นจากอะไรคือเราก็ต้องรู้ว่ามีอะไรมากระตุ้นนะคะสังเกตได้พวกนี้ค่ะ
ครับ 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 ก็ดูว่าเกิดจากอะไร อะไรเป็นตัวกระตุ้นก็พยายามหลีกเลี่ยงและห่างจากตัวกระตุ้นจะดีกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ คำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับ อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะครับ ไม่รู้เป็นคำถามหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมครับ เรื่องของการดูแลผิวพรรณให้กับเด็กๆนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเด็กทารกสักประมาณ หก ปีอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับ
ก็ ก็อย่างน้อยเนี่ยอพอพอเรามีน้องเล็กๆลูกเล็กๆกันนะคะเราต้องตระหนักไว้เลยว่าผิวเขาบอบบางมาก
ครับ อืม
จะจะไปสรรหาอะไรมาให้เขา
ครับ
มากมายเนี่ยพยายามที่จะ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงตัวที่มันดูแหมทั้งสีทั้งกลิ่นอะไรนะคะนะพยายามเอาตัวที่มันสำหรับเบบีเลย
ครับ ครับ
นะแล้วก็แล้วก็การดูแลเขาก็คือพยายามทำให้ผิวเขาชุ่มชื้นไว้หน่อย
ครับ
นะทา baby lotion ไว้นะคะเพื่อจะปกป้องให้เขาถ้าแห้งมากก็จะเกิดเป็นเป็นเป็นผื่นเป็นแผลได้นะคะก็ต้องคอย
ครับ
อ่า protect ไว้ควบคุมไว้นะคะใช้
ครับ
baby lotion baby oil ช่วยไป
ครับ
นะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าชุดที่เขาใส่นะคะ
ครับ ครับ
เอาเป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กนั่นแหละ
ครับ
นะคะมาใช้กับเขา
ครับ
นะคะพอเขาโตขึ้นผิวผิวหนังผิวหนังเขาเริ่มแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะสบายใจได้มากขึ้น
อื
นะคะนะแต่ถ้าเล็กๆอยู่อย่างนี้เนี่ยพยายามที่จะที่จะระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ
ม ครับ ครับ แล้วก็เรื่องของความสะอาดและฝุ่นละอองต่างๆด้วยบรรยากาศด้วยนะครับ
อ๋อแน่นอนแน่นอน นะคะค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณหมอมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับเราได้รับความรู้มากมายทีเดียวเลยนะครับ ในการที่จะดูแลทารกแรกเกิดนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย Giffarine Repair Treatment ครับ เพื่อผิวหน้าเนียนเรียบเปล่งปลั่งสดใส แม้ต้องเผชิญกับแสงแดดครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆครับ เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ